เราจะพามาดูกิจการน้องสาวเรานะคะ อุ๊ยใช้คำว่ากิจการนะแม่ จะเปิดร้านขายปานิปุรีขึ้นมานะคะ
อย่าเรียกว่าเจนนี่ให้เรียกว่าท่านประธาน
เรียกว่า
ถ้าปังก็แสดงว่าเงินในบัญชีเราจะเพิ่ม แต่ถ้า พังเงินในบัญชีเราก็จะลด
ให้
49 บาทหาได้ที่ไหน
โอเค
สวัสดีจ้าซื้ออะไรเอ่ยหนู อ้าวกาญจนา อ้าวรัตนาสวัสดีจ้า
เข้าไปลูก ฮัลโหลทุกคนนามาสเตวันนี้เนี่ยเป็นเทปที่เราจะพามาดูกิจการน้องสาวเรานะคะ อุ๊ยใช้คำว่ากิจการนะแม่ ก็คือนางเนี่ยอยู่ดีๆก็อยากจะเปิดร้านขายปานิปูรีขึ้นมานะคะ แล้วก็เลยทุ่มเท ทุ่มทุนนะทั้งแรงกายแรงใจนะคะ แต่หลักๆเนี่ยมีคนนี้ช่วยค่ะ <laughs> คุณลิต้าทำอะไรอยู่คะ
เตรียมผ้าค่ะ
เตรียมผ้า
จะแต่งร้านค่ะ
แต่งร้านนะคะ อุ้ยมาแล้วค่ะนักธุรกิจ100 ล้านอุ้ยนักธุรกิจน้อยอายุน้อย100
สวัสดีครับ
โลสวัสดี
อย่าเรียกว่าเจนนี่ให้เรียกว่าท่านประธาน
<laughs> เรียกว่า ท่านประธาน
ท่านประธาน
มาแล้วท่านประธานคิดยังไงในการเปิดร้านปานิปูรี
คิดว่าตอนนี้เนี่ยในเชียงใหม่มันยังไม่มี หรืออาจจะมีแต่ว่าเราไม่ค่อยรู้ว่าเอ๊ะอยู่ร้านไหนอะไรยังไงและเราก็ชอบกินด้วยและรสชาติปานิปุริมันอร่อยด้วยพอมันอร่อยปุ๊บแล้วเรามีเงินในก้อนนึงเนี่ยเราก็คิดว่าเราจะต่อยอดเงินก้อนนี้ให้มันเพิ่มขึ้นยังไงด้วยในความเป็นธุรกิจเราก็เลยโอเคงั้นลองเปิดถ้าปังก็แสดงว่าเงินในบัญชีเราจะเพิ่มแต่ถ้า
อ่า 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 ว้าว
พังเงินในบัญชีเราก็จะลด เราก็มีแค่2อย่างเดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะดีหรือไม่ดี
ดีนะ โอ้ดีนะ
อันนี้เปิดที่เชียงใหม่เดี๋ยวกำลังจะแต่งตัวโต๊ะอันนี้ก็สั่งโต๊ะมาสั่งหม้อ
สั่งโต๊ะมาเลยเหรออุ้ยพาไปดูหน่อยพาไปดูหน่อยอุ้ยนี่ป้ายร้านเหรอ
ใช่ ใช่อันนี้จะได้ออกแบบเอง
อุ้ยสวยนะว่าไม่ได้นะ
มาเดี๋ยวให้ดู
ปานิปูรีเนี่ยโห
นี่ ตอนแรกกะจะจ้างแต่ถ้าจ้างมันก็จะเป็นความคิดของคนอื่นใช่ไหมเขาก็ใส่นั่นใส่นี่แต่นี่เป็นความคิดเราเลยก็จะมีปานิปุริภาษาอังกฤษแล้วก็ปานิปุริภาษาไทยแล้วก็
สวยมาก
TikTok ของเจนนี่อินสตาแกรม
สวยนะ
เบอร์โทร น้อนๆอย่าโทรมาไปเรื่อยนะคะน้อนๆนะคะน้อนๆแล้วก็มีปานิปุริอยู่ตรงนี้นะคะก็
สวยนะ อู้ถือว่า location ดีนะเพราะว่าอยู่ในเมืองเลยอันนั้นคือโรงแรมนครพิงค์เนี่ยอันนั้นคือสะพานนวรัตน์
นั่นแหละ ปานครเพชร
เอ้ยสะพานนครพิงค์
โรงแรม
เนี่ยอยู่ติดถนนเลยแล้วก็อยู่ติดกับนี่เลยออยออสหมูกระทะนะโอ้ location ดีนะไม่น่าเชื่อ
นี่เราสั่งโต๊ะมาเลยนะคะแล้วก็ในนี้ก็จะเป็นที่วางพวกแบบน้ำจิ้มปานิปุริอะไรแบบนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะวางแป้งเดี๋ยวก็จะเปิด
อุ้ย โต๊ะสวย สวยนะ
ภายในเดือนมกราคม
นี่ว่าไม่ได้นะคะแล้วแม่ค้าเตี้ยนะคะก็เลยต้องมีเก้าอี้นะคะทุกคน มีแผนจะเปิดวันไหนก่อน
ไม่วันที่6ก็วันที่9วันศุกร์กับวันจันทร์
เมื่อวันที่ 6วันที่9แล้วเดี๋ยวเราก็จะลองดูว่าน้องเจนนี่ตกแต่งอะไรยังไงไปบ้างแล้วเราก็จะถ่ายอัปเดตดี
อ่ะ พรุ่งนี้เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูว่าในกล่องเนี่ยเราจะใส่อะไรไปบ้างปานิปุริแล้วก็เราจะ
ขายเท่าไหร่อะไรยังไงแล้วเธอทำสูตรน้ำจงน้ำจิ้มอะไรยัง
ใช่ ทำหมดแล้วมีไส้มีทุกอย่างหมดแล้วเดี๋ยวมารอดู
อุ๊ย ว่าไม่ได้นะอุ้ยว่าไม่ได้นะมีกา เตรียมความพร้อมนะไม่น่าเชื่อเห็นสมองโล่งๆแต่มีการเตรียมความพร้อม
มีหมดแล้วนะคะผมแล้วก็ชุดหนึ่งไม่แพง 49 บาทได้6 ลูก6
เก่งมาก อุ๊ย
ลูก
ราคาดีนะ
ใช่เพราะเราเป็นคนไม่มีตังค์มาก่อน
แล้วก็เลยรู้ว่าแบบถ้าคนที่อยากกินอุ๊ยถือว่าราคาดีมากเพราะว่าอาหารอินเดียสตรีทฟู้ดเนี่ยมีราคาสูงนะจะบอกให้
<laughs> เราก็เลย ไม่มีตังค์ ใช่ 49 บาทหาได้ที่ไหน
ร้านน้องเจนี้เลยแล้วมีชื่อร้านปะ
ปานิปุรี
นี่ชื่อร้านก็คือปะ
แค่นี้
เศร้ามากชื่อร้านเศร้ามากโอเคเดี๋ยวเรามาถ่ายอัปเดตไปเรื่อยๆแล้วกันนะจ๊ะ
ไป พรุ่งนี้ เดี๋ยวมาถ่ายให้ดู บ๊ายบาย อันนี้ก็คือเป็นสติกเกอร์นะคะที่แบบว่าแปะตรงกล่องเนี่ยเราใช้เป็นกล่องเหมือนแบบที่ใส่ไข่อะทุกคนเหมือนเขาเนี่ยจะย่อยสลายได้เร็วมากแล้วก็เหมือนไม่เป็นอันตรายต่อโลก
รักษาโลกร้อน
ใช่รักษาโลกร้อนด้วยแล้วก็เป็นวัสดุที่หาได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยก็จะเอาสติกเกอร์เนี่ยไปแปะที่นี่ก็พิมพ์ว่าปานิปุริ say thank you อันนี้ออกแบบเอง
ก็คือติดกับกล่องเหรอ
ใช่ติดไปที่กล่อง
ล็อตแรกทำกี่กล่อง
30 พอ
30พอก่อนเหรอ
ใช่
มีขายแค่30ก่อน
ใช่30เพราะว่าถ้ามี31ปุ๊บลูกค้าคนนั้นไม่ได้กิน <laughs> เป็นของ Limited Edition นะคะ
โอเคจะขายหมดไหม
หมดแหละ
เดี๋ยวทำให้ดูหน่อยโอเค
เดี๋ยวไปทำ ไม่ต้องตัดก็ได้ แบบนี้ได้เลย
มีสติกเกอร์อยู่แล้วลงทุนนะเนี่ย
ใช่
แล้วขายถูกมากได้กำไรเหรอ
ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอยากเจอลูกค้า
ไม่เอากำไรอยากเจอลูกค้า
ไม่เอาอยากเห็นคน
ไหนดูสิสวยนะเนี่ยแล้วเธอลองเปิดสิ
ปานิปุรีกินซับซับ
อ๋อเธอก็จะใส่อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่อย่างนี้เลย
สวยนะสวยสวยคนนี้ทำอะไร
นั่งเฉยๆครับดูเขาทำงานกันแบบไหน รออะไร
เป็น QC นะคะคนนี้
ครับผม
โอเคตรวจงานนี่คือเตรียมตัวจัดร้านแล้วเหรออุ้ยสวยนะ อุ้ยแนวสไตล์อินเดียเลยอะผ้าสวยมากอันนี้คืออะไรเจนนี่นี่คือหม้อใส่อะไรเนี่ย
ใส่น้ำ
ใส่น้ำจิ้มใช่ไหม แล้วอันเนี้ยใส่อะไร
ใส่จ้า
อุ้ยมีจ้าให้ด้วยเหรอ
อันนี้ฟรีแจกน้ำฟรีเป็นจ้าเป็นชาอินเดีย
เป็นชาอินเดีย นี่คือเมนูใช่ไหมมีอะไรบ้างมีไส้นมข้นมีไส้รวมมีไส้ original
ไส้ original ก็คือไส้จากมันอาลู
ไส้แท้ๆ
ไส้แท้ๆแล้วก็ไส้นมข้นหวานคือเป็นไส้ที่แบบฮิตมากใน
อุ้ยใส่ไฟด้วยเหรอ
TikTok คือหลายคนนะบอกว่ามันคล้ายๆโรตีแต่ว่าเป็นโรตีที่กรอบแล้วก็มันแปลกอ่ะมันอร่อยจริงๆจะได้ลองกินละไส้รวมก็คือเอาสองไส้นี้มารวมกัน69 บาทถูกมาก
เหรอแล้วเจนนี่เคยกินยังไส้รวมอ่ะ
กินแล้วไส้รวมคือเอาสองอันนี้ไงก็แบ่ง3-3อ่ะในกล่องเดียวกันจะได้ทั้งสองไส้
อ๋อไม่ได้เอามันมารวมกันแต่แบ่ง
no ใช่
โอ้
สวัสดีจ้า
นี่คือกล่องเหรออุ้ยเท่อะกล่องน่ารักมากนี่คือกล่องแล้วก็นั่นคืออะไร
อันนี้แก้วไงใส่จ้านี่ฟรีให้ฟรี
มีชาอินเดียให้ฟรีด้วย
ใช่ชาอินเดีย
ว้ายแล้วขึ้นอะไรอ่ะ
เก้าอี้
<laughs> ไหนเรียกลูกค้าหน่อยซ้อม
หวัดดีจ้าซื้อไหมจ้าไม่กินไม่เป็นไรมีจ้าฟรีจ้ากินฟรีก่อนเนาะจ้า
<laughs> อร่อยไหมคะ
แน่นอนเราฟรีก็ได้จ้าฟรีของฟรีมีในโลกที่นี่จ้าฟรีไปเลย
อร่อยนะจ๊ะ
และ อันนี้ซื้อ49 บาทไม่แพงแบงค์ร้อยอ่ะได้ทอน
อันนี้ซ้อมใช่ไหม
สองสวัสดีจ้าซื้ออะไรเอ่ยหนู
โอเค
อ้าวกาญจนาอ้าวรัตนาสวัสดีจ้าพระเจ้าลงโทษมึงอย่างหนัก
<laughs> พี่โนดมา พี่โนดมาแล้ว
พี่โนดมาแล้ว พี่โนดมาชาวบ้านมา4 คนแล้วนะ
<laughs> หรอปรัตนาเอ้ยร้านสวยนะว่าไม่ได้นะ
ไม่ได้
ร้านมีราศีมากอ่ะ
สวัสดีจ้ากี่กล่อง20 กล่องโอเคถ้าขายดีก็ขายต่อถ้าขายไม่ดีก็เตรียมตัวนะจ๊ะรอโพสต์ขายโต๊ะอยู่
<laughs>
ซื้อด้วยนะถ้าตลาดขายไม่ดีก็ขายโต๊ะขายนี้จ้าขายหมดจ้าขาย
โอเคเดี๋ยวให้นางฝึกซ้อมการขายก่อนแล้วเดี๋ยววันจริงถ้านางเปิดจะมาถ่ายให้ดูอีกนะ
บ๊ายบายหวัดดีจ้าพี่โนด
บาย <laughs> อุ้ยเรียกลูกค้าหน่อยเร็วนี่คือพรีเหรอพรีเรียกหน่อยเรียกหน่อย
ไม่มีสักคนเลย
เดี๋ยวก็มี แค่ถนนโล่งเฉยๆ <laughs> อุ้ยคุณลิต้าถืออะไรมา อุ้ยสวยอ่ะอันนี้คือที่จะใส่ชาอินเดียใช่ไหม
แจกฟรี ว้าวแจกฟรี
ชาอินเดียแจกฟรี ที่ตักสีที่ตักสวยมากอันนี้คือวันนี้จะเปิดร้านวันนี้เลยเหรอ
ใช่
นี่คือแบบซ้อมเปิดร้านอยู่
ใช่
โอเคได้เดี๋ยวมาดูกัน <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบายผักกาดนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาดูอีกทีตอนที่นางใส่ของเข้าไปนะคะก็คือเดี๋ยวจะมีไส้ใช่ไหมมีไส้มีชาแล้วก็มีน้ำจิ้มนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า final ร้านนางเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง ก็ถึงวันนี้นะคะวันนี้น้องเจนนี่ได้เปิดร้านปานิคาปูริไหน present หน่อยอะไรยังไงบ้างสิ
ก็อันนี้เป็นในส่วนของแป้งนะคะแป้งเราจะไว้ที่ตรงนี้
แป้ง
นี่เป็นชาอินเดียแจกฟรีอันนี้แจกฟรี
ชาอินเดียแจกฟรีเลย
ใช่แจกฟรีเอาไปชิมคู่กันมันจะอร่อยมาก packaging ก็คือจะมีกระดาษไขรองซับน้ำมันให้เพราะว่าเรื่องความสะอาดต้องมาที่หนึ่งนะคะนี่แบบ
อ่ะ ยังไง เตรียมไข่ซับให้เลย
ใช่กระดาษซับมันแล้วก็
อุ้ยเลิศอ่ะ
อันนี้เป็นไส้มันอารู
ไส้มะนาวรู
ก็คือไส้ original นั่นแหละ อันนี้ก็เป็นแบบพวกท็อปปิ้งต่างๆ เป็นเม็ดอะเม็ดที่ใส่โรยหน้าอะไรประมาณเนี้ย
โอเค
แล้วก็ต่อไปใช่นี่เป็นยีรา
โอเคนี่เป็นน้ำราดซึ่งยังไงเย็นไหม
เป็นแบบนี้ เย็น
ใช่ถูกต้องปานิปุรีต้องน้ำเย็นแบบนี้เลย
ต่อไปเป็นมะขามเปียก นี่
มะขามเปียก โอ้น่าทานมากสีเข้มข้นมาก
นี่ อันนี้เป็นสาระแหน่
ใบสะระแหน่3ซอสครบเลยนะคะ
ส่วนอันนี้เป็นไส้หวานทางร้านก็จะมีในส่วนของนมข้นหวานแล้วก็จะโรยนี้ให้เป็นเกล็ดช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ย
แต่ทำให้เป็นสากินก่อนเลยได้ไหมขอเป็นคนแรกได้ไหมอ่ะขอดูหน่อยว่าเจนนี่จะทำยังไงบ้างทำโอเคไหม
ได้ ใส่ถุงมือก่อน
อ่ะใส่อุ้ย ไม่น่าเชื่ออีใส่ถุงมือก็ชั่วโมงแล้วว่า
ใส่ถุงมือก่อน
ก็คือถ้าลูกค้ามารอตรงนี้รอไปเลยค่ะไม่ได้กินหรอกนะคะ
กี่กล่อง20กล่องโอเค มา
เริ่มใส่ถุงมือแล้วอันนี้สมมุติว่าเป็นสาเป็นลูกค้าเลยนะ
เอา จ้าลูกค้า
จ้า
นะคะตามหลักสูตรของอินเดียเขาจะใช้มือกันนะคะ
ตามหลักสูตรใช่
ก็เจาะก่อน
เจาะรุยเธอเจาะลึกเขากว้างมาก
เจาะ กรอบมากทุกคนบอกเลย
ใส่ไส้ก่อน
ใส่ไส้นะคะนี่นะ
เป็นแป้งมัน
ใส่ให้เขาเยอะๆเลย
ซึ่งเธอขาย49 บาทจะได้6ลูก
ใช่6ลูก 49 บาท
ถูกมากแล้วก็ได้ชาอินเดียฟรีด้วยนะ
แล้วก็ใช่ต่อไปก็
อุ๊ยถูกอ่ะ
ตักซอสเนาะและนี่ด้วยใส่เข้าไปอย่างนี้
โอเค นี่ กลิ่นดีมากอ่ะ
6 อันเสร็จพรุ่งนี้เช้า เสร็จแล้วแล้วก็
เสร็จแล้ว
นี่ท็อปปิ้งของเรา
ใส่ท็อปปิ้งหน่อย เขาตั้งใจมากให้ชิมเลยไหม
ชิมเลย
งั้นถ่ายให้หน่อย
กรอบ
รู้สึกว่ามีความเข้มข้นแต่ตอนนี้เข้มข้นพอดีเลยแล้วก็ส่วนมันอาลูอ่ะอร่อยไส้อ่ะดีไม่ได้แบบเผ็ดก็คือคนที่ไม่ชอบกินเผ็ดอ่ะมันสามารถทานได้ไม่เผ็ดเลยกลางๆแล้วก็น้ำจะตอนนี้เดี๋ยวน้ำซอสที่เจนนี่ใส่อ่ะมันไม่ได้ขึ้นว่าแบบเป็นเครื่องเทศขึ้นมามันค่อยๆไต่ระดับไปก็คือทานได้ทานง่ายไม่ได้มีเครื่องเทศแรงอร่อย ขอลองอีกไส้หนึ่งได้ไหม
ได้ไส้หวาน
ที่เป็นไส้นมข้นอ่ะ1 ชั่วโมงผ่านไปนะคะ
A few moments later.
อันนี้ใช้นมอย่างดีเหมือนกันนะเนี่ย
ใส่เข้าไป
อ๋อใส่เข้าไปเลยอุ๊ยใส่ช็อกโกแลตไปเลยไส้หวานนะจ๊ะเหมาะสำหรับคนหวาน
ฟึบ อ่ะ ชิม
อุ๊ยแต่ใดๆก็คือชอบแป้งแป้งอร่อย
เข้าไปลูก
อันนี้เหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนกินโรตีกรอบใส่นมเลยเหมือนมากอร่อยมากแต่ว่าแป้งของเจนนี่เนี่ยกรอบกว่าแล้วก็หอมกว่า confirm
เดี๋ยวให้กินจ้า
ฉันไม่กินชาตอนกลางคืน
กินนิดนึง
ไม่เอา
อันนี้แจกฟรี
ได้ เดี๋ยวมันไม่ครบสูตรเนาะ
โอ๊ย
อุ้ยก็คือลินได้เลยนะคะใครอันนี้แจกฟรีเลยเหรออุ้ยดีอ่ะอันไหนขอชิมหน่อยอ่ะขอดมกลิ่นก่อน อุ้ยกลิ่นหอมมาก อร่อยมากใครชงแม่หรือเจนนี่
เจนนี่
เจนนี่ชงเหรอ
ใช่
เจนนี่ชงเป็นคนชงเหรอไม่เชื่อแม่ชงใช่ไหม
เจนนี่
อร่อยมากอร่อยมากไม่ได้หวานเกินไปคือเป็นชาอินเดียที่อร่อยมากแนะนำให้กินกับปานีปูรีก็คือ the best นะคะเข้ากันเลยอุ้ยอร่อย confirm คือกลิ่นชาหอมมากอะใบชาตัวใบชาหอมมาก
อันนี้ฟรีนะ
อันนี้แจกฟรีนะเธอต้องคิดติดป้ายใหญ่แจกฟรีเชื่อฉัน
แจกฟรีแจกฟรี
ปานีปูรีแจกฟรีค่ะแม่
ให้เขาชิมก่อน
โอเคประมาณนี้แหละ
ก็สำหรับใครนะคะที่อยู่เชียงใหม่เนี่ยมาซื้อกันได้นะที่แถวโรงเรียนปริ้นนะคะหรือว่าก่อนดาราเนี่ยมาตรงแถวๆกาดหลวงแล้วข้ามสะพานมาเจอเลยข้างๆออยโอ๊ตหมูกระทะราคาไม่แพง
สาขานครพิงค์
ใช่สาขาแรก
ราคาเท่าไหร่
6 ลูก49แล้วก็ถ้าไส้หวานกับไส้ original ผสมกันใน69
ก็คือจะได้จะมีเจอเจนนี่ด้วย
ใช่
เอาสิก็ใครที่มาเนี่ยก็จะได้เจอเจนนี่กับสาด้วยนะเราก็จะทำให้ทุกคนเลยใช่ไหมคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเอางี้อันนี้เนี่ยคือเปิดร้านวันแรกซึ่งเราแจกฟรีนั่นนี่นู่นอยู่แล้วเดี๋ยวเราไปเรียกลูกค้าก่อนประมาณนี้แหละอยากเห็นเราทำอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาอีกนะแล้วก็
ใช่ ใช่ ใช่
ฝากให้กำลังใจน้องเจนนี่ด้วยนะคะใครที่อยู่เชียงใหม่เนี่ยมาอุดหนุนนะอุ้ยมีลูกค้ามาแล้วมีลูกค้ามาแล้ว
กดใจ ลูกค้า
นี่ลูกค้าคนแรกของพี่เจนนี่เขานะคะทุกคน
พี่ชื่ออะไรคะแนะนำ
<laughs> พี่เขาก็ใจดีมากเลยให้ถ่ายด้วยนะคะเนี่ยพี่เฟิร์นนะคะโอ้พี่เฟิร์นใจดีมาก อุดหนุนน้องนะคะใส่ถุงมือ1 ชั่วโมงแล้วนะคะทุกคน
ตื่นเต้นไง
โอ้เจนนี่พี่ลูกพี่เขารอนานแล้วเร็วๆได้กินพรุ่งนี้นะพี่บอกไม่ได้กินพรุ่งนี้นะ
ได้กินพรุ่งนี้นะ ต้องใจเย็น
<laughs> นี่เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะกว่าจะได้6
เรียบร้อย
ลูกไหนขอดูโอ้โห
ลองไปชิมดูนะคะ
นี่พี่ใบเฟิร์นลูกค้าคนแรกของร้านค่ะถ่ายวิดีโอหน่อยขอบคุณพี่ใบเฟิร์นด้วยนะคะขอบคุณมากเลยและรีวิวรสชาติให้น้องเจนนี่ด้วยนะคะ
พี่ใบเฟิร์น
ซินรับทรัพย์นะคะอุ้ยสแกนโอนกันแล้วปังๆนะคะน้องเจนนี่ขอบคุณพี่ใบเฟิร์นด้วยนะคะ
อันนี้เป็นร้าน final ของเจนนี่นะคะนี่ก็จะมีที่นั่งแล้วก็มีเด็กๆมานั่งทานได้นะคะนี่มีเก้าอี้ด้วยนะคะสามารถมานั่งกินกันได้เลย
หนึ่ง สอง โอ้ อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะชูนิ้วโป้งค่ะ เยี่ยม
จริงๆอร่อยไหมเอาจริงๆอร่อย
อร่อยค่ะ ก็ไส้ original นี่นะเป็นอะไรที่ยอดเลย
ถ้าเอาผสมกันล่ะคะมันจะเป็นไง
ให้คนนี้รีวิว
แค่จับคาง
นี่มันคือแบบอร่อยมากแล้วคือแบบมันคือแบบมันบดผสมกับรสหวานนะทุกคนมันแบบเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากเลยคืออย่างนี้เลยทุกคนต้องมาลอง
นี่ร้านเราใช่แล้วก็มีที่นั่งด้วยเนาะนั่งได้แค่2
ไม่ลองไม่รู้หรอก ใช่แล้ว
คนนะคะไม่ต้องมาเยอะแยะ
ใช่
ไฮนะ ไฮ อันนี้นะคะเป็นหลังที่เจนนี่เนี่ยจัดร้านให้เสร็จเรียบร้อย 100% เลยนะเพราะว่าอันที่แล้วเนี่ยเพราะอันเก่าเนี่ยมันไม่มีที่นั่งไงเพราะคนเขาจะมายืนรอกันใช่ไหมอันนี้จะเป็นแบบมีที่นั่งนะคะเห็นไหม ก็จะมีที่นั่งแล้วก็ทุกอย่างจะแบบสามารถนั่งกินได้สามารถมาถ่าย ขับรถสิเป็นยังขนาดท่อดังกับบลอได้ตอนนี้ก็มีที่นั่งมีที่ถ่ายรูปนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าแบบมันจะเป็นยังไงบ้างไป let's go นี่เห็นไหม นี่นะคะ ก็เป็น ร้านเล็กๆนะคะมีที่นั่งให้เนาะแล้วก็สามารถนั่งเพิ่มได้นะคะเราจะมีเก้าอี้ให้อินเดียเก้าอี้อินเดียนะคะแล้วก็ของตกแต่งสวยงามนะคะมุมนี้เป็นมุมถ่ายรูปได้เลยนะใครชอบแบบแนววินเทจวินเทจนะคะก็มานั่งถ่ายรูปได้ส่วนร้านเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะคะที่เจนนี่จะทำร้านเราสะอาดแน่นอนนะคะปลอดภัยถูกสุขอนามัยนี่พอเราแบบสั่งเสร็จปั๊บนั่งเลยปุ๊บ นี่นั่งได้ โต๊ะแบบชิวๆดูโต๊ะแบบชิวๆนี่นะ ข้างหลังก็แบบเป็นมุมถ่ายรูปได้นะคะสามารถมาได้นะคะที่เชียงใหม่นะคะแถวแถวออยโอ๊ตหมูกระทะสาขา2สาขา2สาขา2นะคะก็เจนนี่อยู่ร้านทุกวันแน่นอนนะคะอยู่ตลอดเวลาร้านเนี่ยเปิดประมาณบ่ายก็มาได้เลยนะคะแล้วก็นี่จุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะคะนี่ก็มาถ่ายเท่ๆที่ กระจกร้านเรานะครับผมวันนี้ นี่
ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Sakaejai ด้วยนะคะ
Sakaejai นะ
กด Subscribe ด้วยนะ
सब इसको लाइक करना है, शेयर करना है और क्या क्या शेयर करना है।